กาแฟนี่เซ็นได้ไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อได้ครับ
เขาบอกว่าเล่น TikTok ด้วย
เล่น TikTok ด้วย
ใคร
กาแฟแก้วเท่าไหร่
แก้ว20ครับ
ผมมีอยู่15 บาทกินได้ไหม
ได้ครับ
อีก5 บาทผมเซ็นมาเดี๋ยวรอบหลังมาจ่าย
เดี๋ยว
โอเคครับชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวให้พี่แดงจ่ายฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC
มาก็เจอแต่ FC เลย
FC เยอะมากเลยค่ะ
ต้องให้ช่างเอี่ยวเลี้ยงใช่ไหม
ต้องให้ช่างเอี่ยวเลี้ยงหรือว่าจะเลี้ยงช่างเอี่ยว
มีแก้วใหญ่มากเลยอ่ะไม่มีแก้วเล็กหรอ เนี่ยแก้วอย่างเงี้ย แต่หอมกลิ่นชามากเลยอ่ะ
เรามากินน้ำก่อนดีกว่าคอแห้ง
ครับ
ผมเอา
เจ๊จ๋าอะไร
ชานะ
ชาอะไรครับ
เอาชา
ชาเย็น
ชาเย็นเย็นชาครับ
ชา
เอาแบบ
เอา
เย็น
เย็นชาก็ได้
ชาเย็น
ครับ
ว่าจะเอากาแฟยกล้อก็เดี๋ยวมันกินไม่ได้
ครับส่วนมากจะเป็นโอเลี้ยงนะครับ
กลิ่นชาหอมมากเลยอ่ะ
แต่ถ้าโอเลี้ยงผมไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
พอดีผมเอสครับผมไม่ใช่โอครับ
โอ้
<laughs>
มีมุกด้วย
ผมแห้งผมไม่ใช่โอก็เลยไม่ได้เลี้ยง
โตโยต้านะครับ
พาสาวนุ่นมาจองคูโบต้า เอารถเกี่ยวหรือรถไถดีคะ
มันเกี่ยวจองแล้วอ่ะ
อ๋อรถเกี่ยวจองแล้ว
เรามารถไถ
มารถไถไปอัดฟางใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อุ้ยไม่เรามาเอา
สุรินทร์นะครับวันนี้สุรินทร์
ช่างเอียวหนูว่า DC 70อุ้มตู้แอร์เพราะว่าหนูจะเอาไปแข่งกันกับพี่ๆคนละคัน
อะไร อยากไปแข่งกับใครนะ
กับพี่
พี่ พูดง่ายๆคือ
ๆช่างนกกับเซเน
พี่นกพี่เนก
อืม
มีคันใหญ่แล้ว
ใช่เราจะเอาคันน้อย
พี่ นกจะเอาอะไรนะสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
พี่เนกก็จะเป็น
เอาคูโบต้า 105
คูโบต้า105พี่ก็จะเอา70เพราะว่า
ใช่
อืม
น้อง
ใช่
แล้วยายโบล่ะยายโบก็ต้อง
ไม่ต้องเอา
พนักงานจับกระสอบอัตราบีใช่ไหมยายโบ
โอ้ยอุ้มไม่เอาอุ้มตัว
อย่าโบไว้อัดฟาง
นี่ยายโบต้องเอาดูนี่
ศูนย์ใหญ่เลยนะคะคูโบต้า
ก็อันนี้เราก็จะถ่ายแบบบรรยากาศก่อนนะ เรายังไม่ได้ว่าไปเจอรถตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนี้เราถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อน ว่า
พี่เอ๋ว
มันอยู่ตรงไหนนะครับ
เอาแก้วเดียวเนาะกินด้วยกัน
ชาเย็น
ชาเย็น
ไม่รับชาเย็นด้วย
จ้ะเอาหวานนะครับ
ไม่ค่ะ
หวานน้อยค่ะ
เอาทั้งสามเลย
แต่
ของพี่เอ๋วอ่ะ
เอาปกติก่อนเนาะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่คะแก้วนี้หรือแก้วนี้
แก้วนี้ครับ
แก้วนี้
20 ครับแล้วแก้วนี้25ครับ
แก้ว20หอมมันเข้มข้นอร่อยทุกแก้ว
ครับ
โอเลี้ยงยกล้อ
มาอุดหนุนได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขายอยู่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะ
ครับ ช่วงประมาณ4 โมงถึงบ่าย 1บ่าย 2เนี่ยครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็รอโรงเรียนเปิดครับ เข้าโรงเรียนวีรวัฒน์บ่าย 3ครับ
อ้าวของ
ก็โรงเรียนยังไม่เปิดครับ
ก็โรงเรียนยังไม่เปิดก็อยู่นี่ก่อน
ครับ จะไปหาตลาดก็อะไรอยู่ครับ
เขาโรงเรียนเขายังเปิด การเรียนการสอนอยู่เหรอ
ยังครับก็ยังไม่ได้เปิด
ยัง ตอนนี้ยังไม่เปิด
มันก็เลยวิ่งตามเวลา
ไม่ว่าจะคุณจะแต่งตัวมาแบบไหนแต่งชุดมายังไงนะครับก็ นี่นะครับคือชุมชน คุณจะมาแบบใส่รองเท้าแบบนี้ มาโอเคมาเดินมาแบบ
อ๋อเขาเอารถไปจอดอยู่บ้านหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ไม่แกบอกว่าเห็น2-3 วันที่แล้วเห็นเจ้ายักษ์เข้าไปที่ห้องเสน่ห์
เข้ามาที่นี่
อ๋อ
ต้องแต่งตัว
พี่อย่าลบ เดี๋ยวรถชนนะ
อะไรประมาณนี้นะ
ตัวเนี้ยสวย
เราเป็น
ป้ายแดง เนาะ
ไหนก็ได้ครับตามสบาย
ตัวใหม่
โตต้า เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องรอชมคลิปต่อไปแล้วกันช่วงเวลา เขาเรื่องว่าเราจะมาถ่ายรุ่นไหนรุ่นไหนบ้าง
ทำไม
ว่าสาวนุ่นจะลองรุ่นไหนบ้างจะขับรุ่นไหนบ้าง
หนูจะเอา DC 70
อยากได้รุ่นไหนบ้าง
DC 70
เดี๋ยวเราต้อง รอติดตามชมตอนต่อไปนะฮะ
งั้นพี่เอา105แล้วกัน
อยู่นี่ก็
<laughs>
เจ๊จ๋าเอาคันนี้นี่กระทัดรัดดีนี่
เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เอาไว้ไปเข้าขับเข้าป่าอ้อยเหรอ
วันเดียวนะครับปิดวันอาทิตย์วันเดียวอยู่นี่ นี่ก็สอบถามรปภ
เอาวันนี้มันเสาร์นี่
บอกว่า วันอาทิตย์วันเดียว
วันนี้วันเสาร์
ปิดวันอาทิตย์วันเดียวแต่ถ้าวันหยุดก็ปิด
ปิดแล้วก็ได้สมมติว่า วันที่วันนักขัตฤกษ์
ขัตฤกษ์ก็ปิดนะครับน่าจะมี
เอา
เดี๋ยวก็จะ12 สิงหาอย่างเงี้ย
2 สิงหาอะไรประมาณเนี้ยก็จะปิด
ขัตฤกษ์
นะครับ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เราจะจ่ายค่าน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะรอชมกัน
จ่ายด้วยค่าน้ำ
คลิปต่อไปแล้วกัน เจอกันโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายเราคลิปต่อไปว่าเราจะถ่ายอะไรกันนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ เท่าไหร่
20ครับ
20
จะถอยหลัง
แก้วละ20นะครับ
2
ครับ
20ครับไม่มีครับนะ
40
เอา ตัวอีกหนึ่ง
ครับ
สองแก้วใช่ไหม
เอา
ครับ อันนี้ไม่ค่อยหวานครับ อันนี้ปกติครับ
อันนี้พี่อยากจ่ายกี่แก้วเมื่อกี้อ่ะ
สองครับ
สองแก้วไง
เออเขาจะกินกับตัวเอง
ตัวเองจะกินกับของเขาทำไม
กินของตัวเองเขาขี้เกียจถือแก้วอ่ะ
ขี้เกียจถือแก้วก็ถือถุงก็ได้ตัว
กินด้วยก็ไม่ได้
เจ๊จ๋าก็ต้องสั่งใหม่ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวกลับมาเขาค่อยสั่งใหม่โอ้ยอย่า สกปรก
เขาให้ถอดแมสใช่ไหม
ไม่ทนแน่นอน
เอาจ๋าเดี๋ยวนี้อาจารย์กลับไปบ้านบ่
คะ
กลับไปอยู่บ้านบ่อาจารย์
ใครนะ
จนที่มาทำงานอยู่สวนป่าเนี่ยไอ้เพื่อนจ๋ามั้งไง
ใครวะ ไม่ใช่
ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนู
ไอ้ฝ้ายหรือเปล่า
ไอ้ฝ้าย
ผู้หญิง หึ
ไอ้ฝ้าย
ใช่เหรอ ที่มาทำงานอยู่สวนป่าเนี่ยนะมาจัด
สวนป่าอยู่ตรงไหนนี่
นี่
เหาะนี่นะ
ชิม
ที่มีช้างนี่นะที่ฝ้ายมันมา
เพื่อนนั่นแหละ
ไอ้ฝ้าย
ถ่ายใช่ไหม ไอ้ฝ้าย
มันบอกเป็นเพื่อนเอง เป็นเพื่อนไงตา
ใครเนาะเป็นเพื่อนหนูเดี๋ยวหนูคิดก่อนหนูไม่รู้จัก
เจนตัวใหญ่เท่านุ่นเนี่ยมั้งใหญ่กว่านุ่นนิดหนึ่ง
ไอ้ฝ้าย
ไอ้ฝ้าย
ทำไมเขาเรียกกันได้เจน
เขาไม่ใช่เพื่อนหนูเขาเป็นน้องหนู
อีเจิน
ใช่ไหม
แต่มันรุ่นหนู
เจินใคร
อ๋อหนูรู้แล้วชื่อเจิน
เออ
อ๋อหนูไม่รู้เดี๋ยวว่าเขามาทำงานอยู่นี่เพื่อน
ใคร
ทำงานอยู่นี่
สมัยเรียน
แล้วยังถามอยู่ว่าเขารู้จักกันแบบเขาก็อยู่ทางนู้นเนาะ
<laughs> เอา
และตอนนี้ยังอยู่นี่ไหม
เออจัดเลี้ยงเขาเลิกจัดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่โควิดรอบสามรอบนั้น
อ๋อเจิน
นั้น
จอจานสระเอิญใช่ไหมเจิน
เจิน
จัดเลยสาวเพื่อนกันเลย
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวออกมาก่อนเดี๋ยวออกมาก่อนก็ได้
ค่ะ
ถ้าออกมานี่เลี้ยงลูกชิ้นใช่ไหมคะ
แป ว วันนั้นวิ่งดักทั้งสองทางกันทางไม่ทัน
นุ่น <laughs> ไปค่ะซื้อน้ำเสร็จแล้ว
นี่แหละเขาเรียก FC จริงๆรู้หมด
เออรู้จักเพื่อนเขาอีก <laughs> ทำไมแกรู้ว่าทำไมแกได้ไปถามว่าเออได้เป็นเพื่อนจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะแล้วก็ ใช้น้ำมันที่แบบ <laughs> ใช้ B20 นะคะเพราะช่วยลด
บียี่ รถอะไรคะ รถ ประหยัดเงินค่ะมันถูก
ประหยัดเงินค่ะ
รุ่นนั่งตรงที่ถ่ายรูปให้
มันย้อนแสง
นั่งมา ไม่ย้อน
อุ้ยพี่หนู
เออนั่นแหละ
อันนี้รถสาธิต
กลัวนะหนูใส่เสื้อนี้มานะ
เดี๋ยวนั่นแหละ เอาแก้วน้ำออกก่อนไหม
30
เอออย่างนั้นแหละ
ทำไมเอาคุ้มมากเลย
โอ้ยเอาแมสออกสิ
เอาแม่เราเลย
<laughs> ไปยิ้มอะไรในแมส
ยิ้มในแม่ดีครับ หนึ่งสอง ผมมันไอ้นี่สไลด์พอดีเลยหนึ่งสองอู้เอฟเฟกต์ผมมัน
ช่างภาพ เออผมแบบ พี่เหี่ยวเนี่ยเขาจะไปทำผมแบบนี้นุ่นหันมา
เอาดูนี่ทีหนึ่ง ตรงนี้แหละ ไอ้ถ่ายคลิปเลยจ้ะ
เอาฟังนี้ค่ะเสียง
เอาให้ผมมันสะบัดสะบัดเด้อ
สะบัดสะบัด
หนึ่งสอง สี่
รถนี้มีเจ้าของแล้วนะ
เออมอ
ชื่อสาธิต
รถสายที่
<laughs>
เอาก็ดูนะ นั่งแบบนี้ นั่ง
อุ้ยรถเขาหักนะนุ่นทำไม
ไอ้หักไม่เท่าไหร่ไอ้ก้าวขาขึ้นไม่ได้นะ
เด็กขาดเด้อ
เออ
หนึ่ง เอา เมตร
เดี๋ยว
อันนี้กี่แรง27หรอ
อ๋อ หนึ่งสอง มีแต่รูปไอ้นุ่นนะก็ดูเด้อเต็มโทรศัพท์
เดี๋ยว เอาหน้าปกก่อนโอเค
ลงไม่ได้
อ่ะนั่งนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่เหี่ยว
พื้นเลยครับพื้นก็ได้ครับ
พี่เหี่ยว
มีแต่คนไม่ว่างเลยวันนี้เอ้ย
ทำไม
ส่วนนี้ส่งรถเยอะมาก
เดี๋ยว
ส่งรถเยอะ
ส่งไปไหนบ้าง
ขอตัวคุยกับเซลล์ก่อนนะคะว่า
ส่ง วันนี้ส่งปราสาท
เราจะเอารุ่นไหนเงื่อนไขตัวอะไร
6คัน ส่งสีหอ 2 คัน
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
บ้านหนูสองคัน
ส่ง
บายบาย
อยู่บ้านหนู
สังขะ เอ้ยไม่ใช่ดิส่งผู้สิงห์
เฮ้ยยังไม่ถึง
ทางไปผู้สิงห์ทางผู้เกียรตินะสีเกียรตินะผู้สิงห์อ่ะ
ตอนนี้ไอ้รุ่นนั้นมายัง
1 คัน